มะดันดอง ทั้งมะดันทั้ง บักแซวป่านี้รวมสมบูรณ์มาก อาหารโบราณพื้นบ้าน มะดันแช่อิ่ม หรือมะดันเชื่อม เราดองเสร็จนะครับพอเป็นแล้วก็เอาไปแกะเม็ด อาหารพื้นบ้านเนี่ยพื้นบ้าน แกะเม็ดออกเนี่ยเม็ดมะดันครับมันจะได้เนื้อแบบนี้ เนื้อมะดันที่แกะเม็ดแล้ว เอามาแช่ น้ำ อันนี้น้ำเชื่อม แช่น้ำ ปูนไว้สัก ชั่วโมงหนึ่ง อันนี้หลังจากเราแช่ มะดันที่แกะเม็ดแล้วครับดองแกะเม็ดแล้วกับน้ำปูนขาว1 ชั่วโมงแล้ว เราก็จะเอามาสะเด็ดน้ำ โดยการใช้ซึ้ง มาสะเด็ดน้ำก่อน อันนี้ก็เป็นมะดันที่เราต่อจากที่เอามาเสด็จน้ำนะครับ หลังจากเสด็จน้ำแล้วเราก็เอามาแช่ในน้ำเชื่อม นี่ครับน้ำเชื่อม โดยใช้น้ำตาลทรายแดงครับ อันนี้น้ำตาลทรายแดง แช่น้ำเชื่อมอีก1คืน หรือใครจะเทใส่โหลเลยก็ได้นะ แต่ผมจะแช่ใส่นี้ก่อน เพราะว่าจะเอาไปเชื่อมอีก แช่น้ำเชื่อมก่อน1คืน นี่ครับแช่น้ำเชื่อม1คืน หรือใครจะไปใส่โหลเลยก็ได้นะ ใส่โหลแล้วก็เอาไปแช่น้ำเชื่อมในโหล นะครับนี่เป็นโหล หรือใครจะใส่โหลแล้วก็ทำไปแบบนี้แบบเหมือนที่เราดองก็ได้นะครับ แช่น้ำเชื่อม 1วัน แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็ทานได้แล้วนะครับ ทำไม่ยากนะครับ ทำไม่ยาก